มึงเชื่อปะการที่มนุษย์เราถ่ายรูปหลุมดำได้แม่งไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่มันคือความบ้าล้วนๆคือไอ้หลุมดำเนี่ยจริงๆแม่งใหญ่ชิบหายแต่เพราะมันอยู่ไกลจัดๆนึกภาพนะมึงมันเหมือนมึงพยายามมองหาจิ๋มมดที่เกาะอยู่บนผิวส้มที่วางอยู่บนดวงจันทร์นะสัก แถมแม่งยังดำสนิทไม่สะท้อนแสงเหี้ยอะไรมองก็ไม่เห็นแล้วนักวิทย์แม่งเสือกไปถ่ายรูปมาได้ยังไงวะ คำตอบคือมึงใช้กล้องธรรมดาไม่ได้ไงจะส่องของที่ไกลและเล็กขนาดนั้นมึงต้องใช้กล้องโทรทรรศน์ขนาดเท่าโลกทั้งใบใช่มึงฟังไม่ผิดต้องใช้เลนส์ขนาดเท่าโลกแต่ใครจะไปสร้างกล้องยักษ์ขนาดนั้นได้วะพวกนักวิทย์หัวหมอมมันเลยใช้สูตรโกงที่เรียกว่า อี เอช ที คือการเอากล้องโทรทรรศน์แปดตัวที่กระจายอยู่ทั่วโลกจากขั้วโลกใต้ยันสเปนมาฟิวชั่นกันให้พวกแม่งทำงานพร้อมกันเป๊ะๆจนกลายเป็นดวงตายักษ์ขนาดเท่าโลกใบนี้แหละ ความพีคคือข้อมูลที่ได้แม่งเยอะเหี้ยๆเยอะระดับห้าเพตาไบต์เยอะขนาดที่ว่าเน็ตบ้านพ่อมึงหรือเน็ตนาซาก็ส่งไม่ไหววิธีที่เร็วที่สุดคืออะไรรู้ป่ะคือถอดฮาร์ดดิสก์ใส่กล่องแล้วฝากเครื่องบินบินเอาไปส่งโคตรอนาล็อกเลยไอสัตว์ พอได้ข้อมูลมาแม่งก็ยังไม่ใช่รูปเลยนะมันคือข้อมูลขยะยึกยือที่ต้องเอามาประมวลผลเป็นปีๆเหมือนต่อจิ๊กซอว์ล้านชิ้นที่มองไม่เห็นภาพหน้ากล่องจนสุดท้ายแทนแทนแทนเราก็ได้เห็นเงาของมันไอ้โดนัทสีส้มๆเบลอๆนั่นแหละคือแสงจากแก๊สร้อนฉ่าที่กำลังหมุนติ้วรอบหลุมดำส่วนตรงกลางที่ดำปึ๊ดนั่นแหละคือความว่างเปล่าที่แดกทุกอย่างเข้าไป สรุปง่ายๆนะเว้ยที่เราเห็นหลุมดำได้ไม่ใช่เพราะเราตาดีแต่เพราะมนุษย์แม่งดื้อด้านรวมพลังกันเปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นลูกตาเพื่อไปส่องดูความว่างเปล่าที่อยู่ไกลชิบหายวายป่วง ถึงภาพจะออกมาเบลอว่าหน้าเมียมึงตอนตื่นนอนแต่ภาพนี้แหละคือเครื่องยืนยันว่าไอน์สไตน์แม่งพูดถูกมาเป็นร้อยปีละ ว่าจักรวาลแม่งน่ากลัวและพวกมึงแม่งตัวเล็กยิ่งกว่าขี้เล็บมดซะอีกจบข่าว